สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับตัว4ประตูแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะครับ ทายว่า รถรุ่นที่ผมกำลังจะรีวิวนี้เป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเราดูจากภายนอกนี่ครับมองไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นไหนนะครับเป็นรุ่น GT GT Premium หรือว่า GLS นะครับ นะฮะ คันนี้นะครับ เป็นรุ่น GLS นะครับเป็น GLS เกียร์ธรรมดานะครับคือตัวแบบเริ่มต้นของตัวยกสูงเลยนะฮะ ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 824,000 บาทนะครับ ด้านนอกเนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับ มีแค่รายละเอียดปลีกย่อยที่ต่างกันนิดเดียวนะครับผม สำหรับคันนี้จะเป็นสีดำนะครับตกแต่งสไตล์ดำเงาทั้งคันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทำอะไรลงไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับนี่ ด้านหน้านะครับตัวอักษร TRITON นะครับเราเลือกตัวที่มันโดดเด่นกับสีรถนะครับ ก็คือรถสีดำนะครับหรือว่ารถสีเข้มนะครับจะเป็นสีโครเมียมก็ได้ครับหรือเป็นสีแดงก็ได้นะครับเพราะว่าตัวอักษรตัวนี้นะครับมันจะมี3สีมีโครเมียมมีดำมีแดงนะครับ สำหรับคันนี้เลือกเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีรถเลยแบบว่าโดดเด่นมากๆนะครับบนฝากระโปรง ชุดกระจังหน้าครับเราทำสีให้ลูกค้านะครับ3ชิ้นนะครับตรงนี้ รหัสสีที่ใช้ทำก็จะเป็นรหัสเดียวกับตัวรถ นะครับ ตัวกันชนนะครับชายกันชนด้านล่างนะฮะจะเป็นงานแต่งนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดำเงาล้วนนะครับห่วงแดงนะครับ ห่วงตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากได้สีดำก็ได้นะครับแจ้งได้เลย ด้านข้างจะมีไฟ LED นะครับทั้งสองข้างเลยนะฮะ แล้วก็คิ้วกันชนนะครับคิ้วกันชนเราจะเป็นงานแรปนะครับ เราจะถอดออกมาแรปเลยนะครับเนียนมาก ตัวครอบไฟตัดหมอกครอบไฟหน้านะครับเน้นเป็นดำเงานะครับแบบว่าดุดันทั้งคันเลยนะครับผม ด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านข้างนะครับซุ้มล้อนี่ซุ้มล้อครับ ซุ้มล้อจะเป็นดำเงานะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบแยกด้านหน้านะฮะ2ชิ้นนะครับ แยกตามตะเข็บของตัว ชุดกันชนด้านหน้าพอดีนะครับ ตัวแยกตัวนี้ครับมันจะสามารถใส่กับ ตัว กันชนที่เป็นกันชนเหล็กได้นะครับ ซุ้มล้อครับดำเงานะครับล้อครับจะเป็นวาเปอร์นะครับตัวนี้จะเป็นวาเปอร์ขอบ18นะครับยางจะเป็นมอนเตอร์ AP3 นะครับขนาดยาง2560นะครับ265 60 R18 นี่ครับ ลายมันก็จะมีแบบ เป็นสปอร์ตแบบออฟโรดนะครับล้นมาด้านข้างนะครับ ต่อมาครับผม หัวบันไดครับ4ชิ้นทำสีนะครับ กระจกข้างเนี่ยเราใช้วิธีการ wrap นะครับใช้ตัว wrap สติกเกอร์นะครับ สังเกตงานจะเนียนมากจะเนียนเหมือนกับตัว Athlete เลยนะครับ นึกชื่อไม่ออกครับ <laughs> คิ้วกันชนคิ้วกันศาสตร์แล้วก็ราวหลังคานะครับกันศาสตร์นะฮะตัวนี้เป็นทรงสปอร์ตงานดีมากนะครับงานเหมือนแบบ วัสดุอย่างดีเลยครับตัวนี้นะฮะ ครอบมือดึงประตูนะครับแล้วก็ เบ้ารองมือนะครับจะเป็นดำเงา สติกเกอร์ด้านข้างครับลูกค้าสามารถออกแบบได้นะครับเลือกได้เลยชอบแบบไหนนะฮะเรามีลายให้ลูกค้าเลือกประมาณ24ลายนะครับหรือลูกค้าที่ มี Facebook นะครับหรือว่ามีชื่อร้านนะครับต้องการจะนำมาออกแบบในส่วนของสติกเกอร์นะครับ เราจัดให้ลูกค้าได้นะฮะ roll bar หลังครับจะเป็นงานของ Outlander นะครับแขนยาวนี่ครับ Outlander แขนยาวนะครับ นี่ roll bar เหล็กแขนยาวครับแข็งแรงมาก แล้วก็ ครอบไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบดำเงา กันชนหลังเราใช้ทำสีนะครับ ใช้วิธีการทำสีให้ลูกค้านะครับ แล้วก็มือนี่ครับ ครอบมือเปิดกระบะหลังครับนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับว่าเป็นตัว GLS MT จริงไหมนะครับ ภายในครับผมนี่ GLS นะครับกุญแจจะเป็นกุญแจ รีโมทนะครับ นี่ครับ กุญแจจะเป็นรีโมทแบบนี้นะครับนี่ เบาะนะครับเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนัง PVC นะครับ ตัวหนังสีดำนะครับตะเข็บสีแดงนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีเบาะเลือกสีตะเข็บได้นะครับว่าต้องการเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 2004 ครับเกียร์จะเป็น6 speed นะครับ นี่ครับเกียร์เดินหน้า6 speed ครับถอยหลัง1 speed GLS ครับมองภายนอกนี่คือไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ โอเค อันนี้คือภายในครับ เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับ เบาะ PVC เปลี่ยนให้ทั้งหน้าหลังครับผม นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปดูรอบคันกันดีกว่าไปกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับไปดูรอบคันกันมาแล้วนะครับ สำหรับดำดุคันนี้นะครับ ชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนก็ได้นะครับลูกค้าสามารถดีไซน์ได้นะครับหรือว่าจะตัดออกไปแล้วไปเพิ่มเป็นส่วนลดก็ได้นะครับ อุปกรณ์แต่งนะครับจัดหนักจัดเต็มได้กว่านี้อีกนะครับ โอเคยังไงผมก็ต้องขอฝากนะครับช่องมิตซูมหาชนด้วยนะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ